เพราะฉะนั้นการที่ผมยังยืนหยัดที่จะทำคลิปที่ให้เกิดการจัดระเบียบวัวไล่ทุ่งเนี่ยเพราะอะไร วันนี้มันคือปัญหาใหญ่ของประเทศชาติ ถ้าเรายังปล่อยปละละเลย ขาดการเข้าถึงขาดการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน พี่น้องประชาชนที่มีที่ไร่ที่นามีที่ดินเป็นของตัวเอง จะทำการเกษตรได้อย่างไรครับ ยิ่งมีใครมาบอกให้ผมยิ่งต้องสร้างรั้วตัวเองให้ดีให้แน่นหนา แต่คุณกลับมาปล่อยให้วัวมาพังทำลายของผมเนี่ยผมจะไม่ยอมให้คนเหล่านี้ได้มีโอกาสมาพยองได้แล้วครับ เพราะคนที่ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แย่มาก พี่น้องประชาชนวันนี้มันถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะต้องมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง มากกว่าที่จะปล่อยให้ใครมาแสวงหาผลประโยชน์โดยมาย่ำยีมาเหยียบย่ำคนอื่น